ชาวลัคนาราศีกันย์ ดาวพฤหัสบดีที่ถือว่าเป็นสุภเคราะห์ใหญ่ ก็กำลังโคจรเล็งลัคนา ในขณะที่ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน ก็กำลังโคจรได้ตำแหน่งมหาอุด แปลว่ามีกำลังมากโคจรอยู่กับดาวพฤหัสบดี สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ เกณฑ์ชะตาเกี่ยวกับเรื่องการงาน การเงินความรักโชคลาภวาสนาและเรื่องต่างๆ ในช่วงปักษ์แรกของเดือนมีนาคมปี 2566 จะเป็นอย่างไรบ้างมารับชมคลิปนี้กันนะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรก กดติดตามช่องอาจารย์ณกรไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระความรู้ และคำพยากรณ์ในทางโหราศาสตร์ไทยสำหรับคนทั้ง 12 ราศีในช่วงต่างๆ แบบนี้ ในช่วงปักษ์แรกของเดือนมีนาคมปี 2566 ถือว่ามีพระเคราะห์ถึง 6 ดวงที่ทำการโคจรย้ายราศี ได้แก่ดาวเสาร์ ดาวมฤตยู ดาวพุธ ดาวอังคาร ดาวอาทิตย์ และดาวศุกร์ ซึ่งพระเคราะห์ที่ทำการโคจรย้ายราศีแล้ว มีอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีกันย์เป็นอย่างมาก ก็คือดาวเสาร์และดาวพุธที่เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์นั่นเอง ในส่วนของดาวเสาร์จะได้ทำการโคจรย้ายราศีตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม เวลา 7:39 น.เป็นการย้ายราศีครั้งแรกในรอบ 30 เดือนที่ผ่านมา การย้ายราศีของดาวเสาร์ในครั้งนี้ ถือว่าโคจรไปกุมอยู่กับดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์ที่โคจรตั้งรับอยู่ก่อนหน้านี้ในเรือนอริ หมายถึงเรื่องของอุปสรรคปัญหาศัตรูหนี้สินคดีความ หรือขวากหนามในชีวิตที่มาในรูปแบบต่างๆ ชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงก่อนหน้าที่ดาวเสาร์จะโคจรไปกุมกับดาวพุธ ถือว่าเป็นช่วงที่จะต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆ เหล่านี้ แต่หลังจากวันที่ 1 มีนาคมที่ดาวเสาร์ทำการโคจรไปกุมอยู่กับดาวพุธ ถือว่าได้คู่สมพลแปลว่าเสริมกำลังซึ่งกันและกันทำให้ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์ทั้งที่โคจรอยู่ในเรือนอริ และอยู่ในเรือนของพระราหูที่เป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูมีกำลังเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งดาวเสาร์ยังเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะหมายถึงเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เมื่อโคจรไปเสริมกำลังกับดาวพุธจึงทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์มีโอกาสได้พบเจอกับช่องทางใหม่ๆที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตให้ดีขึ้น ถึงแม้ว่าในช่วงต้นที่ดาวเสาร์โคจรไปกุมอยู่กับดาวพุธนี่เอง จะประสบพบเจอกับอุปสรรคปัญหาอยู่บ้าง แต่หลังจากวันที่ 11 มีนาคมเป็นต้นไป ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัว จะได้ทำการโคจรฉีกตัวออกจากเรือนอริอย่างรวดเร็ว เข้าสู่เรือนของดาวพฤหัสบดีซึ่งถือว่าเป็นสุภเคราะห์ใหญ่ หรือบางตำราท่านอาจจะเรียกว่าเป็นพระเคราะห์โชคใหญ่เลยทีเดียว การย้ายราศีของดาวพุธในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการโคจรเข้าสู่ตำแหน่งปรเกษตร จึงทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์มีโอกาสได้เดินทางหรือไปยังสถานที่แปลกๆ จะมีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลครั้งใหญ่ หรือมีประสบการณ์เกี่ยวกับความเชื่อขนบธรรมเนียม ประเพณีวัฒนธรรม ทางศาสนา และในวันที่ดาวพุธทำการโคจรย้ายราศีนี้เอง ก็ถือว่าไปกุมอยู่กับดาวศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะควบคุมดูแลเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือรายได้ของชาวลัคนาราศีกันย์โดยตรง เมื่อดาวพุธและดาวศุกร์โคจรกุมกันอยู่นี้ ก็ถือว่าเป็นพระเคราะห์คู่ธาตุน้ำและก็ได้โคจรอยู่ในราศีมีนซึ่งเป็นธาตุน้ำอีกด้วย พระเคราะห์คู่ธาตุน้ำนี้เองได้กุมอยู่กับดาวพฤหัสบดีซึ่งถือว่าเป็นสุภเคราะห์ใหญ่ เป็นดาวโชคใหญ่ที่จะบันดาลสิ่งดีๆให้เกิดขึ้น เกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือรายได้ การกุมกันของดาวประจำตัวและดาวการเงิน ในเรือนของดาวพฤหัสบดีที่กำลังโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี บวกกับดาวการเงินที่โคจรได้ตำแหน่งมหาอุดอีกด้วย ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนแล้วแต่ส่งผลดีให้กับเจ้าชะตาเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน นับตั้งแต่วันที่ 11 มีนาคมเป็นต้นไป อีกทั้งในเรือนการเงินก็พบว่ามีพระเกศหรือดาวเกตที่แทนสัญลักษณ์ด้วยเลข 9 ไทย โคจรเป็นตัวส่งเสริมให้กำลังของดาวศุกร์มีพลังเป็นตำแหน่งมหาอุดเพิ่มมากขึ้นกว่าปกติอีกด้วย เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่วันที่ 11 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคม ช่วงระยะเวลาประมาณ 4 วันนี้ที่ดาวประจำตัวโคจรอยู่กับดาวการเงิน ซึ่งได้ตำแหน่งมหาอุด จึงเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกันย์ควรจะหาช่องทางเกี่ยวกับเรื่องของการหารายได้ เพราะหลังจากวันที่ 15 มีนาคมเป็นต้นไป ดาวศุกร์ที่เคยโคจรได้ตำแหน่งมหาอุด ก็จะได้ทำการโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนมรณะ ได้ตำแหน่งปรเกษตรทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน แต่ความหมายในด้านที่ดีของเรือนมรณะก็จะหมายถึงต่างถิ่นต่างที่แดนไกล เพราะฉะนั้นการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์ที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับการติดต่อกับชาวต่างชาติ หรือการที่จะต้องส่งสินค้าจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่ง หรือเป็นคนที่อยู่ในบริษัทของต่างชาติ ถือว่าจะได้รับผลดีจากปรากฏการณ์ที่ดาวการเงินโคจรอยู่ในเรือนมรณะ และพระเคราะห์อีกดวงหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ก็คือดาวมฤตยูที่ทำการโคจรย้ายราศีเข้าสู่ราศีพฤษภเป็นเรือนสุภาพของชาวลัคนาราศีกันย์ในวันที่ 8 มีนาคมเวลา 21:44 น.การย้ายราศีของดาวมฤตยูในครั้งนี้จะคงอยู่ในเรือนสุภาพของชาวลัคนาราศีกันย์ไปอีกประมาณ 7 ปี ดาวมฤตยูได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลง เมื่อโคจรเข้าสู่เรือนสุภาพซึ่งหมายถึงเรื่องของความสุข ความเจริญก้าวหน้าและความสำเร็จในชีวิต ก็ต้องพิจารณาจากพื้นชะตากำเนิด หรือดูว่าณขณะที่เกิดชาวลัคนาราศีกันย์ท่านนั้นๆ มีดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนที่ดาวมฤตยูโคจรไปสถิตอยู่นั้น โคจรได้ตำแหน่งที่ดี เช่นเป็นเกษตราธิบดีหรือเป็นมหาอุดหรือไม่ ถ้าเป็นเช่นนี้ก็ถือว่าการเปลี่ยนแปลงตลอดระยะเวลา 7 ปี อยู่ในแนวโน้มที่จะทำให้ดวงชะตาดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าดาวศุกร์โคจรได้ตำแหน่งที่อ่อนแรงอ่อนกำลัง เป็นปรเกษตรหรือเป็นนิจแล้วก็ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลา 7 ปี จะเต็มไปด้วยขวากหนามและอุปสรรคปัญหาต่างๆ และจะส่งผลเสียเกี่ยวกับเรื่องฐานะทางการเงินอีกด้วย ในฐานะที่ดาวมฤตยูโคจรอยู่ในเรือนของดาวศุกร์ เรียกว่าร่วมเรือนเกษตรกับภพกดุมภะซึ่งควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แต่ที่แน่ๆนะครับ คือในช่วงที่ดาวศุกร์ทำการโคจรย้ายราศีตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมเป็นต้นไป ถือว่าเป็นการโคจรอ่อนแรงอ่อนกำลัง ในขณะที่ดาวมฤตยูได้โคจรเข้าสู่เรือนของดาวศุกร์แล้ว ตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม ก็จะถือว่าในช่วงครึ่งแรกของปักเกี่ยวกับเรื่องของการเงินยังดีอยู่ แต่ช่วงหลังของปักถือว่าเป็นช่วงที่จะต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้น อีกทั้งอิทธิพลของดาวมฤตยูที่ทำการโคจรย้ายราศีได้โคจรไปกุมอยู่กับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ หมายถึงเรื่องของอุบัติเหตุหรือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ เพียงประมาณ 4 วัน ที่ดาวทั้งคู่นี้โคจรกุมกันอยู่ในเรือนสุภะ คือตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคมถึงวันที่ 12 มีนาคม ในช่วงระยะเวลาดังกล่าว ถือว่าชาวลัคนาราศีกันย์ควรจะดูแลรักษาสุขภาพของตนเองให้ดี หรือถ้าหากมีการเดินทางไม่ว่าระยะใกล้หรือระยะไกลก็ตาม ก็ควรใช้สติควบคุมอยู่บนความไม่ประมาท เมื่อเลยวันที่ 12 มีนาคม เวลา 20:06 น.เป็นต้นไป ดาวอังคารก็ได้ฉีกตัวออกจากดาวมฤตยูแล้ว ถือว่าเป็นช่วงที่พ้นจากโพยภัยอุบัติเหตุต่างๆ การย้ายราศีของดาวอังคารในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการโคจรเข้าสู่เรือนกัมมะ เป็นตำแหน่งที่อยู่กลางศีรษะของชาวลัคนาราศีกันย์พอดี ถือว่าส่งอิทธิพลโดยตรงไปยังลัคนาด้วยความที่ดาวอังคารได้รับการยกย่องจากบูรพาจารย์ตามสโลกที่ว่ากล้าแข็งขยันให้ทายอังคาร เมื่อโคจรเข้าสู่เรือนแห่งการงานแล้ว จึงทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์มีความขยันขันแข็งเกี่ยวกับเรื่องของการงานที่ทำอยู่ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีแรงบันดาลใจ จะมีความคิดสร้างสรรค์บังเกิดขึ้นเพื่อที่จะพัฒนาธุรกิจของตนเอง คนที่อยู่ในสายงานอาชีพ หมวดของดาวอังคาร ได้แก่คนที่อยู่ในเครื่องแบบ หรือเป็นช่างในสาขาต่างๆ หรือเป็นคนที่จะต้องใช้ความรู้ความสามารถความชำนาญเฉพาะตัว ถือว่าจะได้รับผลดีจากปรากฏการณ์นี้ และในขณะที่ดาวอังคารโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนกัมมะที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการงานโดยตรงก็คือดาวพุธ ก็กำลังโคจรกุมอยู่กับดาวพฤหัสบดีสุภเคราะห์ใหญ่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวแทนของความเจริญก้าวหน้า เป็นสัญลักษณ์ของการขยับขยาย และดาวพุธที่โคจรอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสบดีถือว่าเป็นตำแหน่งปรเกษตร นอกจากจะได้ทำงานในหน้าที่ของตนเองแล้ว ยังมีโอกาสที่จะได้ให้ความช่วยเหลือให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการงานหรือประสบการณ์ในสายงานอาชีพของตนเองให้กับผู้อื่นอีกด้วย ในยามที่ดาวเจ้าเรือนการงานโคจรได้ตำแหน่งปรเกษตรแบบนี้ ก็มีเคล็ดอยู่ข้อหนึ่งนะครับ ว่าไม่ควรจะหยิบจับงานที่จะต้องเป็นโปรเจกต์ยาวๆ หรือจะต้องทำแบบยืดเยื้อยาวนาน ให้พยายามทำงานชนิดที่หมดไปเป็นชิ้นๆ หรือถ้าหากใครได้รับมอบหมาย งานในลักษณะที่จะต้องใช้ระยะเวลาอันยาวนาน ก็ควรจะแบ่งงานนั้นออกเป็นขั้นเป็นตอน แล้วค่อยๆทำไปทีละสเต็ป คนที่กำลังเรียนกำลังศึกษาหรือทำงานวิจัยอยู่ ก็ควรจะแบ่งเนื้อหาต่างๆ ให้เป็นหมวดหมู่อย่างชัดเจน แล้วทำเรื่องนั้นๆ ให้สำเร็จลุล่วงทะลุปุโป่งไปได้ด้วยดีก่อน จึงจะก้าวเข้าสู่ขั้นต่อไป มาดูเกี่ยวกับเรื่องของความรักชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวของชาวลัคนาราศีกันย์กันบ้างครับ ชาวลัคนาราศีกันย์มีดาวพฤหัสบดีที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ ซึ่งก็ยังคงโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีให้คุณในฐานะที่เล็งกับดวงชะตาอยู่ ในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 11 มีนาคม ถือว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนทั้งคู่ยังเป็นไปในทางที่ดี แต่หลังจากวันที่ 11 มีนาคมเป็นต้นไป ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวก็จะได้ทำการโคจรย้ายเข้าสู่เรือนแห่งความรักได้ตำแหน่งปรเกษตร จึงมีอิทธิพลทำให้คนทั้งคู่อาจจะจำเป็นจะต้องมีการห่างกันสักระยะหนึ่ง ด้วยเหตุผลจำเป็นยกตัวอย่างเช่นเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานเป็นต้น เพราะส่วนหนึ่งนอกจากดาวพุธเป็นดาวประจำตัวแล้ว ยังเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะที่หมายถึงเรื่องของการงานอีกด้วย ที่จะส่งผลกระทบกระเทือนถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนทั้งคู่ ยิ่งกระทั่งในวันที่ 15 มีนาคมเป็นต้นไป ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศที่ก่อนหน้านี้เคยโคจรอยู่ในเรือนอริ มีส่วนในการทำลายล้างอุปสรรคอริปัญหาศัตรูทั้งหลายที่เกิดขึ้น จะได้ทำการโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนปัตตนิ เรียกได้ว่าจะมาส่งผลเสียเกี่ยวกับเรื่องของความรักได้อยู่พอสมควร ทำให้คนทั้งคู่มีความห่างเหินกันไม่ว่าจะทั้งทางกายหรือทางใจ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับพระเคราะห์ที่ให้คุณและเป็นดาวเจ้าเรือนแห่งความรักโดยตรงคือดาวพฤหัสบดี ก็ยังคงโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี มีความมั่นคงมีความเข้มแข็งและมีกำลังเป็นอย่างมากอยู่ ถึงแม้ว่าจะได้รับการรบกวนจากดาวพุธซึ่งโคจรได้ตำแหน่งปรเกษตร กับดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรมาอยู่ในเรือนปัตตนิก็ตาม ในที่นี้นะครับ อาจารย์ก็อยากจะแนะนำวิธีการทำบุญสร้างกุศล เพื่อเป็นการเสริมชะตากำเนิดตามหลักความเชื่อในทางโหราศาสตร์ไทย ด้วยการทำบุญในหมวดของดาวพฤหัสบดี ที่ถือว่าเป็นสุภเคราะห์ใหญ่ เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของความรักชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวแล้ว ก็ยังเป็นพระเคราะห์ที่จะคุ้มดวงชะตาจากภัยอันตรายต่างๆ และยังส่งเสริมให้ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆได้อีกด้วย การทำบุญในหมวดของดาวพฤหัสบดีก็จะได้แก่การทำบุญที่เกี่ยวกับพระศาสนา ยกตัวอย่างเช่น การเป็นเจ้าภาพในการบวชพระภิกษุสามเณร การสนับสนุนการเรียนการศึกษาของพระภิกษุสามเณร การร่วมในการสร้างถาวรวัตถุให้กับพระศาสนา การเป็นตัวกลางในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การช่วยเหลือให้ทุนการศึกษากับนักเรียนนักศึกษาที่ยากไร้ การทำบุญเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ หรือเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้ และพระเคราะห์อีกดวงหนึ่ง ก็คือดาวเสาร์ที่มีความสำคัญต่อชาวลัคนาราศีกันย์เป็นอย่างมาก ในฐานะที่ดาวเสาร์เป็นดาวพระเคราะห์คู่สมพลกับดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์ ก่อนหน้านี้ที่เคยโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนปุตตะ มีความมั่นคงมีความเข้มแข็งมีกำลังมาก ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม ปี 2566 เวลา 7:39 น.ที่ดาวเสาร์ทำการโคจรเข้าสู่เรือนอริ ทำให้กำลังของดาวเสาร์อ่อนแรงอ่อนกำลังลงจากเดิม การทำบุญเสริมกำลังของพระเสาร์ก็จะได้แก่การบริจาคโลงศพผ้าห่อศพ การบริจาคอุปกรณ์เครื่องมือการทำความสะอาด ให้กับองค์กรการกุศลหรือให้กับวัดวาอารามก็ได้ การทำบุญใส่บาตรพระจำนวน 10 รูป หรือถวายสังฆทานจำนวน 10 ชุด ที่เป็นกำลังของพระเสาร์ การรำลึกนึกถึงพระปางนาคปรก ซึ่งเป็นปางที่มีความสัมพันธ์กับพระเสาร์ในทางโหราศาสตร์ไทย ก็ถือว่าเป็นพุทธานุสติได้บุญเช่นกัน ส่วนสำหรับวัตถุมงคลที่จะมาเสริมกำลังของพระเสาร์ตามหลักความเชื่อในทางโหราศาสตร์ไทย ก็ได้แก่รัตนชาติสีดำ ในที่นี้อาจารย์ขอแนะนำสะเก็ดดาว ซึ่งถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ร่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้า ได้รับการพิสูจน์แล้วจากวิทยาศาสตร์ว่าเกิดจากการพุ่งชนของอุกกาบาตกับผิวโลก แล้วทำให้วัตถุธาตุโดยรอบเกิดการหลอมละลาย กระเด็นกระจายขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ แล้วล่วงหล่นกลับลงมายังพื้นผิวโลก กลายเป็นสะเก็ดดาว รัตนชาติแต่ละชนิดแต่ละสีก็ถือว่าเป็นตัวแทนที่จะรับแรงสั่นสะเทือนจากพระเคราะห์แต่ละดวง ซึ่งสะเก็ดดาวนี่เองนอกจากจะเป็นตัวแทนของพระเสาร์หรือดาวเสาร์ที่ทำการโคจรย้ายราศีในวันที่ 1 มีนาคมนี้แล้ว ยังถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายไปในหลากหลายวัฒนธรรม ทั้งซีกโลกตะวันตกและซีกโลกตะวันออก มีความเชื่อว่าคนที่ได้ครอบครองเป็นเจ้าของแล้ว จะบังเกิดเป็นสิริมงคลและดึงดูดโชคลาภเข้าหาตัว อีกทั้งยังป้องกันอำนาจเล่ห์ร้ายคุณไสยมนต์ดำ พลังลบหรือสิ่งอัปมงคลทั้งหลายออกจากตัวได้อีกด้วย ความเชื่อในพลังและคุณสมบัติของสะเก็ดดาวรวมกระทั่งถึงวิธีการใช้ สามารถเข้าอ่านข้อมูลเพิ่มเติมในคำอธิบายใต้คลิป ซึ่งสะเก็ดดาวที่ได้จากอาจารย์ณกรนี้ ถือว่าเป็นของแท้ 100% นะครับ ใครที่สนใจจะเป็นเจ้าของก็สามารถติดต่อมาทางไลน์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับ เอาละครับ สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอให้บุญกุศลทั้งหลายที่ชาวลัคนาราศีกันย์ตั้งจิตตั้งใจทำไว้ดีแล้ว จงมาส่งผลให้กับทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาหนี้สินศัตรูคดีความ อุบัติเหตุ เพศภัยอันตรายโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย กระทั่งประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกๆประการ ท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องอาจารย์ณกรไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆในทางโหราศาสตร์ไทยแบบนี้ และสำหรับคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีอื่น ในช่วงปักแรกของเดือนมีนาคมปี 2566 นี้ ก็สามารถเข้ารับชมราศีของตนเองหรือคนที่คุณรักในช่องของอาจารย์ณกร หรือกดจากรูปภาพเพลย์ลิสต์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยครับ